โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท ได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้ว สำหรับวันนี้ก็จะพูดต่อมาวันวาน แต่การเริ่มต้นก็ขอให้ทุกคนพยายามฝึกอารมณ์ไว้ ด้วยวิธีการระงับลมหายใจเข้าออก หรือว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะการรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นการระงับการฟุ้งซ่านของจิต หรือว่าเราอธิบายกันมามากพูดกันมามากจึงไม่ยอมจะพูดซ้ำไม่อยากจะพูดซ้ำ สำหรับวันนี้ก็จะปรารภสองเรื่องของพระโสดาบันพระสกิทาคามีต่อไป เพราะว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีละสังโยชน์ได้เสมอกัน แต่ได้ว่ามีแต่อาการระงับต่างกัน หมายถึงว่าพระสกิทาคามีมีการระงับ คือว่าทำโลภะโทสะโมหะให้เบาบางลง สำหรับพระสกิทาคามีเบื้องต้น เรียกว่าพระสกิทาคามีมรรค นั่นก็ได้แก่เสียอภัยทานเป็นสำคัญ เพราะอภัยทานที่จะเกิดขึ้นมาได้ก็อาศัยพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ถ้ามีอยู่ในใจก็มีแต่ความรักความสงสาร ตัดความอิจฉาริษยามีอารมณ์วางเฉย เพื่อเฉยในอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นเหตุทำลายอารมณ์จิตของเรา วางไว้ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ต้องจำ ที่ว่าต้องจำก็เพราะว่า บางทีพวกเราก็มักจะลืมไปเหมือนกัน มักจะไปยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่นอันนี้เป็นการไม่สมควรพูดกันมาทุกวันระวังให้ดี อย่าไปยุ่งความเป็นพระให้มันเป็นพระ อย่าทำตนเป็นโจร เป็นเณรจงเป็นเณรอย่าทำตนเป็นโจรคำว่าโจรหมายว่าปล้นความดีของพระพุทธศาสนา ปรับปรุงใจของตนเองเป็นสำคัญ ถ้าทุกคนปรับปรุงใจของตนดีแล้วมันก็ไม่มีเรื่องไปยุ่งกับคนอื่น ไม่สร้างคนอื่นให้มีความเร่าร้อนในการที่ไปเพ่งโทษคนอื่นต้องรู้ตัวว่าเราเลวเกินไป นี่จงรู้สึกตัวไว้เสมอ รู้สึกตัวเราเลวมากจนกระทั่งมันขังอยู่ในใจไม่ได้ มันจะโอกาสไหลมาจากทางวาจา ไหลมาทางกาย นี่มันจนกระทั่งมันไหลมาทางวาจาและทางกายนี่แสดงว่าความเลวมันล้นมาจากจิต นี่ข้อนี้ต้องคิดไว้เป็นประจำ อย่าทะนงตนว่าเป็นคนดี ถ้าดีแล้วปากไม่เสีย กายไม่เสีย ถ้าปากเสียกายเสียมันก็เลวล้นไอ้ความเลวมันล้นมีความดีไม่ได้ นี่สิ่งที่เราจะกันความล้นอาการของล้นจากความเลวมันก็ต้องอาศัยพรหมวิหารสี่ คือมีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพอยินดีด้วย และมีอารมณ์วางเฉยตามกฎของกรรม ยอมรับนับถือกฎของกรรม และพยายามเพ่งโทษโจทย์ความชั่วของตัวอยู่เสมอ อย่าไปโทษโจทย์ความชั่วของคนอื่น ถ้าใจมันยังโทษโจทย์ความชั่วของคนอื่นแสดงว่ายังเลวอยู่ ยังมีความอิจฉาริษยาคนอื่นยังเลวอยู่ พูดเสียดสีค่อนแคะบุคคลอื่นยังเลวอยู่ สร้างกรรมชั่วผิดธรรมผิดวินัยมันยังเลวอยู่ นี่พยายามมองความเลวในใจของเราเป็นสำคัญ ถ้าใจของเราไม่เลว เราก็ไม่มีการเพ่งโทษบุคคลอื่น ไม่เสียสีบุคคลอื่น ไม่ประทุษร้ายบุคคลอื่น เมื่ออารมณ์แห่งพรหมวิหารสี่มีอยู่ เมื่อพรหมวิหารสี่มีความละเอียดตรงตัวดีจึงจะมีอภัยทานได้ คำว่าอภัยทานเนี่ยมันมีกำลังหนัก คือว่าหนักกว่า พรหมวิหารสี่ธรรมดา พรหมวิหารสี่ธรรมดาแล้วเรามีจิตเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร เรามีรักเรามีสงสารไม่ฉาริษยาเขา สำหรับอภัยทานนี่ต้องใช้อารมณ์สูงไปกว่านั้น เพราะว่าเราต้องให้อภัยกับคนที่สร้างความชั่วให้เกิดขึ้นกับเรา สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับเรา แทนที่เราจะโกรธแทนที่เราจะพยาบาท เรามีจิตคิดให้อภัยในความเลวของเขา เมื่อมีความสุขรู้สึกคิดว่าบุคคลคนนี้มีสภาพเป็นทาส ไม่มีความเป็นไทย คำว่าทาสเป็นคนชั้นต่ำ เป็นพระนักบวชก็นักบวชชั้นต่ำ เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นต่ำเพราะว่ายังมีจิตเป็นทาสอยู่ยังไม่เป็นไทย อยู่ในเกณฑ์ถูกบังคับบัญชาให้ทำอยู่เสมอ ทาสคน ยังดี ยังมีโอกาสหาความดีมาใส่ตนได้ ถึงแม้ว่าเป็นทาส เป็นทาสของคนดูตัวอย่างนางบุญทาสี เป็นทาสของคหบดี รับใช้เจ้านายอยู่ตลอดเวลาไม่มีค่าจ้างรางวัลก็เป็นทาส แต่ว่านางบุญทาสีก็ยังมีจิตเป็นกุศล มียอมรับนับถือความดีขององค์สมเด็จพระทศพล นายใช้ให้ไปธุระให้กิจทางไกล นางก็ทำเป็นจีด้วยรำกับรายข้าว ปิ้งแล้วก็ห่อชายพกไปหวังจะไปกินตามทาง ในเวลานั้นปรากฏองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับพระอานนท์เดินผ่านมาพอดี นางบุญทาสีมาคิดในใจ ว่าเรา เป็นทาสเขาบางครั้งเรามีศรัทธา เชื่อพระจะไม่มีอะไรจะถวาย บางครั้งเรามีของจะถวายพระ ก็ไม่เจอพระหาพระยาก วันนี้เราเจอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระอานนท์ เรามีต้นจีทำด้วยรำกับปลายข้าวผสมกัน ห่อชายพกมาเราเจ้าของอันนี้ถวายองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาใกล้ นางก็นิมนต์ให้หยุด แล้วแก้ชายพกเอาไปจีมาใส่ลงไปในบาตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อใส่ลงไปแล้วนางก็คิดว่าตามธรรมดาพระพุทธเจ้า ย่อมไปฉันในสำนักของพระราชาบ้าง ในสำนักของมหาเศรษฐีบ้างฉันแต่ของดี ในของของเรานั้นเป็นของเลวพระพุทธเจ้าคงไม่ฉัน แต่ว่าอาศัยที่เรามีตั้งใจเป็นกุศล องค์สมเด็จพระทศพลจะฉันหรือไม่ฉันก็ช่าง เราหวังถวายท่านเอาบุญเท่านั้น เมื่อนางคิดแบบนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ ที่ไม่มองดูหน้าพระอานนท์ นี่เขาคิดเนี่ยเขาไม่ได้พูด พระอานนท์รู้ท่าที่นี่ปูสังฆาสังฆติลง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประทับที่ตรงนั้น ฉันเป็นจีของนางบุญทาสีในขณะนั้นกลางทางนั่นเอง นางบุญทาสีดีใจเกือบตาย นั่งลงยกมือไหว้พนมตลอดเวลาด้วยความเคารพปลื้มใจอย่างยิ่ง เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงฉันเสร็จก็โมทนา เมื่อโมทนาจบนางบุญทาสีก็สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้น